นี้รักพี่ต้องหนีเที่ยว ไม่ได้หนีเที่ยวแต่หนีมากินนะจ๊ะ วันนี้เราพามากินต๊อกโบกีนะจ๊ะกันที่ซีคอนบางแคนะจ๊ะ ร้านนี้นะพิเศษคือเป็นบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ สามารถเลือกเส้น เลือกต๊อก หรือเลือกซอสได้เอง ตามไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้ม่อนจะทำซอสสูตรไหน ไปดูกันเลยจ้า
จิ้มสูตรพิเศษของม่อนก็คือจะเผ็ดนิดนึง เผ็ดความเผ็ด เราก็ต้องใช้นี่เลย เผ็ดร้อนแรง คุคุณกดคุณกด เอาเผ็ดนิดนึง เผ็ดนิดนึง เราจัดให้ไปสองช้อนเลย ผสมด้วย จากนั้นเราก็ผสมด้วย แทกูแล้วกัน แทกู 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 ให้ดูให้ดูชื่อแทกู เผ็ดลองลงมานิดนึง เราก็ปิดท้ายด้วย ตักโม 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 ใช่ เราจะใช้แต่แบบเผ็ดๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าเราเน้นร้อนแรงเผ็ดๆเราชอบกินเผ็ดๆ โอเค หลังจากนั้นเราก็เดินไป เดิน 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 เดินไป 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 เราจะไปปรุงกันที่หม้อของเรา แน่นี้ ไป คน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 ได้ละ น้ำซุปสุดพิเศษต๊อกบกกีของเรานะ สูตรทำเอง เย้ ติดตามอุปกรณ์ในการกินของเรา นี่รอเดือด รอเดือด ต๊อกเพียบเลยยังไม่ได้ใส่ การกินให้ฟินนะจ๊ะ นี่เราตัก นี่โรยโรยเพื่อสร้างความสวยงาม ก่อนที่เราจะกินแหม เดือดปุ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 ดเลย ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
ตัวโกพี่ไปไหน อยู่ในตู้เหรอ
ต๊อกต๊อกต๊อก อืม ต๊อก ใครที่ชอบกินต๊อกนะต้องมาร้านนี้เลย อืม หมูก็มี ชิ้นใหญ่ๆก็มา อืม อืม โอ้โห อ้าวคนละประเทศ อ่า ขอตัวไปกินกันยาวๆเลยนะจ๊ะ ใครอยากมากินก็มากินได้นะจ๊ะร้านนี้อยู่ที่ซีคอนบางแคนะจ๊ะ การเดินทางไม่ยากหน้าหน้าหน้าซีคอนมีรถไฟฟ้าด้วย ง่ายๆเลยอยู่ชั้นบนสุดเลยนะ ชั้นบนสุดชั้นสี่ชั้นสี่ที่เป็นที่มีของเล่นนะชั้นนั้นเลย อยู่ใกล้ๆอ่าสตรีทฟูเมนต์อ่า ลองแวะมาชิมมากินกันได้นะจ๊ะ สายต๊อกไม่ควรพลาด ไปแล้วนะ